สวัสดีครับได้เจอช่องเหมือนเดิมครับมาพอนี่ครับพอเลี้ยงแม่โขนี่ พอเลี้ยงตุ๊กพอเลี้ยงแงกเลยครับนี่พอเข้าไปนี่ โอ้ยนี่คนหาละอาชีพพอเลี้ยงแม่โขกันทั้งหลายครับพอเด้อ
ทุกเลย
เออใครจะไปอิจฉากัน นี่เอาดูทำงานกันชั่วโมงพันห้าพันหก กันไอ้เท่า พอเอ้านี่พอพอเลี้ยงวันนี้พอเข้าอย่างพอเลี้ยง
ลาบ
ดูต้มติ่งก้อยครับ ดูอันนี้ครับพอเลี้ยงแม่โขครับเนี่ย
เออ
เอาดู
เก่งอ้อมก่อนเถอะเอานี่ มันข้าวต้มบักแกแล้ว
เอาตรงนี้อย่ากินคนเดียวเอาเอาไว้นี่ก่อน
นี่ครับ
ไม่อย่ามากินกับเจ้า
นี่อันนี้ปอเลี้ยงตัดไม้ครับปอเลี้ยงผ่อน
ยืมด้วยใน
ปอเลี้ยงตัดไม้นี่กินข้าวแลบขมอยู่เด้อ
คนนึงแกหอยข้าวแก้ว
ครับ
ก่อนกินคนนึงอ่ะ
นี่
แค้นแม่เข้า
เอาดู โอ้ตุกแตะตุกว่าปอเลี้ยงแมคโครอีไปตัดราคากันแฮม
บูดเสร็จแล้วแก
ยะอย่างแฮม
ไอ้เจ้าไปเอาน้ำแฮม
ไม่ได้มันจะล่ำจะรวยใครก็ว่าปอเลี้ยงแมคโครรวยรวยวะบุญ
แม่มันต้องซื้อน้ำแข็งมาด้วย
รวยนี่วะ
กินน้ำแข็งไหนอืมมันค้นๆนะ
ดูผมปุ๊ตัวโยครับกลางงวดจะมาครับกว่าเขาตัด จี พี เอส นี่ว่าขนยาไม้นะครับหอกหอกข้าวกระลาบขมมุน เนาะ ตัดไม้หลวกไข่ดีกว่าครับผมแบบแย้งอย่าบอกไม่โข นี่ครับ พอซื้อน้ำแข็งมาด้วยนะ พอเลยครับโอ้ยพอเด้อ เลี้ยงแม่โคนะกันไหนเท่าเลย กินข้าวกลางดินกินกลางใจอีจะไปข่อยไปอิจฉากันอยู่เนาะอาชีพ โอ้ยตัดราคากัน ตัดราคามาได้แปะแหม เซ็นเซ็นฮะ พอดูเอ็นดูมันมองนี่คนขับรถดำกับพอดู พอเลี้ยงรถดำกับพอเลี้ยงรถแม่โค ดูล่อแก่กะทิแล้วเฮ้ย ดูพอสภาพผมมันยิกไปยีนะครับ
เออ
สู้พอเลี้ยงไม้มาได้ลาบขมกูกำเนี่ย กินเลยกินเลยเดี๋ยว อัดยูทูบเพื่อพี่น้องได้พอก่อน เอฟ ซี ได้หันก่อน ว่านี่มันตุ๊กหมดไอ้อาชีพอะพอดู ก่อยได้ตังค์อ่ะอียังมาแปะมาเซ็นกันน้ำมันก็เซ็นเขาไปจะได้เด้อ ว่าเซ็นมาได้มาได้ใจเขาแม้ไปกี่ได้ก็บุญเอาแม่เนี่ย <laughs> กึดกันเอา เห็นดูมันพอดูผมเผามาได้ตัด มาได้เอกเข้าแม่นกับมืด ดู เฮ้ยบ้าเฮ้ย อืมม้วนเขาห้องปลาเลี้ยงผมใจ นี่กับย่าไม้เคี้ยวปะมีแล้วครับแต่ก่อนเคี้ยวเต็มปากเลยวันนี้เคี้ยวปะมีกันยังมารวย อาชีพอย่างกันแล้วเนาะ ดูบ่ต้องพออย่างพอรถดำมานะตั้งแต่ใหม่ๆครับจนวันนี้จะปูดเกิงแล้ว <laughs> ยังมาหมดแก้งวดเนี่ย จะหมดจะหมดก็ไปลี้เอามาจ่ายแค่ซ่อมไม่โคแฮม เอาว่ากันไปเฮ้ย นี่จะกึดแอนดูไอเต้มแบบคนนะครับเนี่ยนี่นะเฮ้ยเนี่ย
นับบุญแล้วก็ไปเลยนะ
นี่นะ เฮ้ยเอาว่ากันไป ดูดู รถกันไหนเท่าครับกินข้าวกับขี้ดินครับ ตังค์ไอ้ส่งกันงวดยังบ่มี กึดกันเอาพี่น้องเอ้ย จะไปแปะมันสักเกนเด้อเอ็นดูมันพ่อง
แม่งใจสดเลยจ้ะ
อืมเอาเจ้านี้เขาใจสดครับเจ้านี้น่ะแต่ติดสองเดือน เด้อ บ่ต้องพออย่างนักพอเคี่ยวมานี่พอหุ้นแล้วนี่ ฝันใกล้ได้อันนี้ใหม่มา โอ้ ดู นี่แหละอาชีพแมคโคร ตัดราคากันไปตัดราคากันมาอยู่นี่ละ น้ำมันมันตัดมาได้เด้อ โอ้ไม่ละเอ็นดูมันบอกวิพากษ์วิจารณ์นักละวิพากษ์วิจารณ์นักเอ็นดูไอ้บุญ อืมขอดูกินข้าวบ่ลามาเมียห่อข้าวกับแต่ก่อนกินองไก่อยู่ครับ พักแรกใหม่ๆนี่ซื้อแบบได้กินองไก่
ตีน
เออ องไก่ขยับมาเป็นไอ้ไข่ไก่ครับบัดนี้บัดเลียแล้วครับเมียล่อตีนไก่ <laughs> พอคนขับรถดำเนาะ ขับตั้งแต่ผมเต็มหัวครับวันนี้ผมบอยยังไม่มี <laughs> เออ
หมดละ
อิดใจเนาะ น้องเอฟซีเอ้ยเอ้าไปวิพากษ์วิจารณ์มันนัก
ค่อย
เออ
ส่งตังค์พิเศษมาให้หมูแพ้
เออ กินกิน กินข้าวกินน้ำกันก่อนครับสวัสดีครับ